เป็นไปตามความคาดหมายนะคะที่พรรคก้าวไกลได้ออกแถลงการขับคุณหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาออกจากสมาชิกพรรคแล้วค่ะโดยให้เหตุผลว่าต้องการเดินหน้าเป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์โดยให้หัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรในขณะที่คุณหมออ๋องเนี่ยต้องการทำหน้าที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไปจึงจำเป็นต้องขับคุณหมออ๋องให้พ้นสมาชิกภาพนะคะเนื่องจากสสพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่สามารถดำรงตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งได้ค่ะเพราะติดเงื่อนไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหก ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะในเพจของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีมอตโต้ออกมาค่ะเป็นรูปภาพของคุณหมออ๋องนะคะพร้อมกับข้อความว่าแยกกันเดินเปลี่ยนประเทศด้วยกันค่ะเรื่องนี้คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ยืนยันว่าสถานะของคุณปฏิพัฒน์เนี่ยหรือว่าคุณหมออ๋องนะคะยังคงปฏิบัติหน้าที่รองประธานสภาได้ค่ะแม้จะถูกขับออกจากพรรคนะคะเนื่องจากยังเป็นสสอยู่โดยจะต้องหาพรรคสังกัดใหม่ตามกฎหมายและยังระบุด้วยว่าตำแหน่งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นต้องเป็นกลางค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพรรครัฐบาลหรือฝ่ายค้านค่ะ ขั้นตอนหลังจากนี้คุณหมออ๋องจะต้องไปหาพรรคการเมืองสังกัดใหม่ให้ได้ภายใน สามสิบ วันค่ะซึ่งก็มีทั้งพรรคไทยสร้างไทยและพรรคเป็นธรรมนะคะที่แสดงเจตจำนงที่จะรับคุณหมออ๋องเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกพรรคค่ะ ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าแถลงการของพรรคก้าวไกลนั้นก็ไปสอดคล้องกับที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตเนี่ยได้คาดหมายเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าพรรคก้าวไกลจะใช้แท็กติกในการหลบเลี่ยงข้อจำกัดของรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งก็จะทำให้ได้ทั้งสองตำแหน่งนะคะก็คือทั้งผู้นำฝ่ายค้านและรองประธานสภาค่ะในขณะที่จำนวนสสของฝ่ายค้านเนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะคะและในส่วนของพรรคเป็นธรรมก็จะมีสสเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนค่ะทำให้มีทั้งคนเห็นด้วยและเห็นต่างในกรณีที่เกิดขึ้นนะคะและก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางค่ะในเรื่องของมาตรฐานของการเมืองใหม่ โดยคุณแทนคุณจิตอิสระค่ะซึ่งเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็อยู่ฝ่ายค้านเช่นเดียวกันกับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะคุณแทนคุณออกมาเรียกร้องให้คุณหมออ๋องลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งค่ะและจะยื่นเรื่องตรวจสอบจริยธรรมร้ายแรงกับคุณหมออ๋องต่อปปชค่ะ ขณะที่คุณเสรีสุวรรณภานนท์นะคะสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภานะคะมองว่าเป็นการสมคบคิดค่ะเพื่อหลบเลี่ยงหาทางออกไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาพร้อมกับชี้ช่องด้วยนะคะว่า ผู้ที่ยังติดใจเนี่ยโดยสสหนึ่งในสิบของสภาสามารถยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งได้นะคะว่าการแสดงออกของพรรคก้าวไกลหรือการขับออกจากการเป็นสมาชิกนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะหรือคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยได้ด้วยค่ะซึ่งก็ต้องติดตามเส้นทางของคุณหมออ๋องต่อไปนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะและยังคงถูกติดตามตรวจสอบจับตานะคะเรียกว่าเป็นสายล่อฟ้าของสภาคนสำคัญทีเดียวค่ะ